เดี๋ยวกูดึกกระโดดกัน
มาเนื้อ สองมาหนึ่งสองสามคนแล้วเด้อ
ดูแบบชัดๆ
มึงชัด
เบิ่งวิธีการเบิ่งปลาของกูแบบชัดๆดึกลงหู
ๆเอ๊ะ ยัง
ลงหูมาเอาเอาบ่ลงหูเฉย
กินซะนะ
เอากะเอาดีๆ
เอาดีๆเนาะ
นี่ต้องมีนิสัยบ่ดี
เอ้ยอาชีอาชี เอากูกูก่อนนะเลยบุกป่า
ปลาตายนาที
อุ้ยปลาตัวใหญ่อยู่เด้
ทีละเม็ดทีละเม็ดนี่
เขาจนเขาจนเขาจนจน
ทีละเม็ดเขาเอาทีละเม็ดก่อน
โอ้ย
เราจนเราจนเรากิโลเมตร
มองเงี้ยเป็นตกป่าดีวะ
ใช่ไหมเพื่อน เราเอาทีละเมตรใช่ไหมเพื่อนเราจน
มันกลางตะกูเงินจะเรียกว่า
เห็นแบบชัดๆดินี่
นี่ชัดกว่าเพื่อน
เย้ยคนชัดคนชัดเอ็ม
เพื่อนนี่ชัดกว่า